ค่ำคืนในบ้านดอนกอยไม่เคยเงียบสงบเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนที่เมฆมืดครึ้มมักจะหอบเอาเรื่องราวแปลกๆมาทิ้งไว้ ฉันเองก็เพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานนัก จึงยังไม่คุ้นชินกับเรื่องเล่าแปลกๆที่ชาวบ้านมักจะกระซิบกระซาบกันยามค่ำคืน โดยเฉพาะเรื่องของเปรตที่ว่ากันว่าสิงสถิตอยู่แถวป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้าน แรกๆก็เป็นแค่เสียงโหยหวนคล้ายคนกำลังทรมาน ดังมาจากทิศทางของป่าช้าเก่า ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเงาดำทะมึนที่สูงเทียมฟ้า ยามที่จันทร์เต็มดวงส่องแสง บางคืนมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาตามลมจนแสบจมูก กระทั่งมีคนเจออาหารที่วางไว้หน้าบ้านหายไปอย่างปริศนา ฉันก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นแค่หมาหรือแมว แต่ใจลึกๆก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ คืนหนึ่ง ไฟฟ้าในหมู่บ้านดับพรึบลง ฉันต้องออกไปดูปลั๊กไฟที่อยู่ริมรั้ว ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆส่องนำทาง แล้วฉันก็ได้เห็นมัน เงาสูงเสียดฟ้า ผอมเกร็งราวกับกิ่งไม้แห้ง ยืนตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา ร่างของมันสูงใหญ่จนหัวเกือบจะชนกับยอดต้นตาล ปากของมันเล็กจิ๋วเท่ารูเข็ม แต่ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่ฉันนิ่งงัน มันก้าวเข้ามาหาช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน ความหนาวเย็นจับขั้วหัวใจ ฉันแทบจะหยุดหายใจด้วยความกลัว ตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป เสียงโหยหวนที่เคยได้ยินในยามค่ำคืน บัดนี้มันเหมือนจะดังอยู่ข้างหู ฉันวิ่งหนีเข้าบ้านโดยไม่คิดชีวิต ขังตัวเองอยู่ในห้องจนกว่าจะรุ่งสาง เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างกลับสู่ปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเงา ไม่มีกลิ่น แต่ทุกวันนี้ ทุกครั้งที่เงยหน้ามองต้นตาลท้ายหมู่บ้าน ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่เสมอ รู้เพียงว่า เปรตตนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยสิ่งที่มันไม่เคยได้อิ่ม และค่ำคืนในบ้านดอนกอย ก็ไม่เคยเงียบสงบอีกเลยสำหรับฉัน